สวัสดีครับ ในนามของบริษัท LED Italian Thai จำกัด ผมขออธิบายผลิตภัณฑ์การส่องสว่างของทางบริษัทในเบื้องต้นดังนี้นะครับ ในสถานการณ์ปัจจุบัน มีการใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นจำนวนมหาศาล จึงทำให้เกิดกระแสการประหยัดพลังงานในรูปแบบต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย ในส่วนของทางบริษัท LED Italian and Thai จำกัด เราเน้นการประหยัดไฟฟ้าทางด้านแสงสว่างเป็นหลัก ซึ่งผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทเราสามารถให้ประสิทธิภาพการส่องสว่างที่สูงที่สุด ประหยัดพลังงานมากกว่า 70% ทนทานกว่าโดยรับประกันสูงสุดถึง 5 ปี และให้แสงครอบคลุมพื้นที่มากกว่า ส่วนประกอบหลักของผลิตภัณฑ์ของบริษัท ในส่วนของชิปที่ให้ความสว่าง ตามท้องตลาดจะมีขายอยู่หลายยี่ห้อ แต่ชิปที่เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลก ในด้านคุณภาพมีอยู่ 4 ยี่ห้อด้วยกัน คือ 1. ชิปของกรีจากอเมริกา 2. นิเชีย 3. ซัมซุง และ 4. ฟิลิป ชิปที่เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกว่าดีที่สุดในโลกคือชิปของกรี ซึ่งให้ความสว่างถึง 200 ลูเมนต่อวัตต์ ซึ่งเป็นค่าสูงที่สุด บริษัทเราจึงขอเลือกใช้ชิปของกรี เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเอง สินค้าหลักของทางบริษัทเรามีดังนี้ ชนิดแรก โคมไฮเบย์ซึ่งเป็นไฟโรงงาน ไฟอาคารอเนกประสงค์ และไฟส่องโรงสีต่างๆ 2. Street light ไฟส่องถนน 3. Floodlight ไฟสปอตไลท์ส่องป้าย ส่องสนามกีฬา 4. หลอดฟลูออเรสเซนต์ LED T8 ใช้แทนหลอดนีออนยาวขนาด 36 วัตต์ ในสำนักงานบ้านเรือนทั่วๆไป ต่อมาเราจะมาพูดถึงโคมไฮเบย์ โคมไฮเบย์เป็นผลิตภัณฑ์โคมไฟที่ใช้ในโรงงานอาคารอเนกประสงค์ โรงสี เพื่อให้แสงสว่างมาก หลักการของสินค้า LED ทั่วๆไปตามท้องตลาด คือการนำเอาเม็ด LED มารวมกันแล้วอัดเข้าไปในโคมโคมเดียว ซึ่งเราจะมาดูผลที่เกิดขึ้นจากการใช้โคมไฟโคมนี้ 1. ค่าความร้อนที่เกิดจากการนำเม็ด LED ไปรวมๆกันนั่นเอง เกิดความร้อนสะสมมหาศาล ทำให้อายุการใช้งานต่ำ ลำแสงที่เกิดจากโคมจะมีลำแสงในมุมที่จำกัด ซึ่งอาจมีพื้นที่ส่องสว่างได้ไม่เกิน 2-4 เมตรเท่านั้น เนื่องจากลักษณะของตัวโคมเป็นตัวกำหนด 2. ความสม่ำเสมอของแสงที่ออกจากโคม มีค่าความสม่ำเสมอที่ต่ำ และ 3. ค่าการประหยัดไฟ ในโคมเดิมที่ใช้กันอยู่จะกินไฟประมาณ 450 วัตต์ต่อโคม ส่วนโคม LED ทั่วๆไป จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ 250 วัตต์ต่อโคม ซึ่งจะเห็นได้ว่าอัตราการกินไฟจะลดลงเพียง 30-40% เท่านั้น ต่อมาเรามาพูดถึงโคมไฮเบย์ของทางบริษัท ซึ่งในผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทนี้จะใช้ชื่อรุ่นว่า Voyager มีด้วยกันหลายรุ่น มีตั้งแต่ 3 โมดูล 4 โมดูล และ 6 โมดูล ให้เลือกใช้ตามความต้องการความสว่างในแต่ละพื้นที่ สิ่งที่แตกต่างจากโคมไฮเบย์ทั่วๆไปตามท้องตลาดคือ รูปร่างและการออกแบบทางบริษัทได้ออกแบบให้มีฮีทซิงค์เป็นโมดูลแยกกับโคมไฟเพื่อการระบายความร้อนที่ดี 2. บีมลำแสงจะกว้างกว่า เพราะเราใช้เลนส์ในการประกอบเพื่อช่วยในการกระจายแสง ทำให้สามารถปรับมุมของแสงได้ตามความต้องการในการใช้งานของแต่ละประเภท นอกจากนั้นเรายังมีแขนที่ยึดโมดูลที่สามารถปรับมุมได้อีก ทำให้ลำแสงเฉพาะมากขึ้น เรามาลองดูภาพเปรียบเทียบบีมลำแสง โคมไฟไฮเบย์ของโคมไฟทั่วไปกับโคมไฟของทางบริษัท ในการติดตั้งที่ความสูง 8 เมตร เราจะเห็นว่าโคมไฟ LED ไฮเบย์ทั่วไปตามท้องตลาด จะให้ค่าลำแสงส่องสว่างออกมาเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน 4 เมตร ส่วน LED ไฮเบย์ของทางบริษัท สามารถให้เส้นผ่าศูนย์กลางของลำแสงที่เปล่งออกมาได้สูงสุดถึง 8 เมตร ความส่องสว่างที่กินพื้นที่ได้ครอบคลุมมากกว่า ซึ่งเกิดจากการทำงานของแต่ละโมดูล ซึ่งค่า UO คือค่า Uniformity ค่านี้คือค่าความสว่างที่ต่ำสุดหารด้วยค่าความสว่างเฉลี่ย การประหยัดไฟ 3 โมดูลของเราจะใช้ไฟเพียง 110 วัตต์ 4 โมดูลจะใช้ไฟ 150 วัตต์ และ 6 โมดูลจะใช้ไฟเพียง 190 วัตต์เท่านั้น สิ่งที่จะทำให้ท่านตัดสินใจเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา เราขอเสนอข้อมูลให้ท่านรับทราบดังนี้ 1. เรื่องของ Zebra Effect เราจะเห็นโดยทั่วไป ถ้าลำแสงที่ส่องสว่างตามสถานที่ต่างๆ ที่ใช้โคมทั่วๆไป จะมีบางช่วงที่แสงส่องสว่างไปไม่ถึง ระหว่างโคมที่ติดตั้งในระยะเท่าๆกัน จะเกิดช่วงสว่างและมืดสว่างและมืดสลับกันไป สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากค่า Uniformity ที่ต่ำ ทำให้ต้องติดโคมจำนวนมากเพื่อลดสภาวะดังกล่าว แต่ถ้าท่านมาใช้โคมของทางบริษัทเรา ซึ่งมีค่า Uniformity ที่ดีกว่า จะทำให้สภาวะดังกล่าวไม่เกิดขึ้น ทั้งที่ใช้จำนวนโคมที่น้อยกว่า เรามาดูภาพประกอบเรื่องของ Zebra Effect ซึ่งเกิดจากสภาวะที่ Uniformity ที่ต่ำ ข้อดีข้อต่อมาของผลิตภัณฑ์ของบริษัท คือ เรื่องของจำนวนโคมที่ใช้ทั้งโรงงาน โคมทั่วไปที่ราคาถูกกว่า แต่ต้องใช้จำนวนมากกว่า เพื่อให้ได้ค่าของแสงความสว่างที่วัดเป็นลักเพียงพอกับความต้องการในการทำงาน แต่ผลิตภัณฑ์ของเราจะช่วยท่านได้ จากการที่สินค้าของเรามีค่า Uniformity ที่ดีกว่าทำให้ค่าความสว่างที่วัดเป็นลักมีค่ามากกว่า แต่ใช้จำนวนโคมที่น้อยกว่า ไฟประเภทต่างๆ ไม่ว่าเป็น street light ไฟส่องถนน floodlight ไฟส่องป้าย หรือ T8 ไฟที่ใช้ตามอาคารสำนักงาน ก็เป็นหลักการเดียวกับไฟ high bay เช่นกัน ดังนั้นเราจะมาดูหลักการคิดที่ทำให้ท่านสามารถประหยัดไฟได้อย่างไร ขั้นแรก สำรวจวัดค่าความสว่างในพื้นที่ของท่าน ออกมาเป็นลัก ขั้นต่อมานับจำนวนโคมเก่าที่ท่านติดตั้ง พร้อมคำนวณค่าไฟให้ท่านทราบ โดยวิธีคำนวณดังนี้ ค่าไฟต่อวันหน่วยเป็นบาท จะมาจากจำนวนวัตต์ต่อ 1 โคม คูณด้วยจำนวนโคม คูณด้วยจำนวนชั่วโมงที่ท่านใช้ใน 1 วัน หารด้วย 1,000 หน่วยจะออกมาเป็นกิโลวัตต์ แล้วท่านคูณด้วยหน่วยละ 4 บาทเข้าไป จะออกมาเป็นค่าไฟที่ท่านใช้ใน 1 วัน ขั้นตอนที่ 3 การทำ Simulate โดยให้ค่าความสว่างเท่าเดิมที่ลูกค้าเคยใช้ คิดค่าไฟฟ้าให้ใหม่ และคำนวณจำนวนโคมของเราที่จะติดตั้งในสภาพแสงที่เท่าเดิม ทางเราจะทำตารางคืนทุนให้ลูกค้าเห็นค่าความประหยัด โดยใช้วิธีติด 3 วิธี คือติดแบบ 3 โมดูล 4 โมดูล และ 6 โมดูลเปรียบเทียบกัน เพื่อให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดได้ It's time to change to LED ถึงเวลาแล้วครับ ที่ท่านจะต้องเปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยีการส่องสว่าง LED ขอบคุณครับ